โอเค เข้า chapter 1นะ ไป let's go ไม่ปิดก็ไม่ได้ด้วย ครับนะฮะ ยาอมเม็ดหนึ่ง ลุยกันเถอะทุกคนงัดบ้าน ล็อกเหรอ ไม่ขนาพือพี่ล็อก ลายแม่งเด้งจังวะ ได้ปะ ไปยิน เฮ้ยลาย เวียกุญแจมา สบายละบ้านหลังนี้ เอากุญแจไว้บนหลังคา อ้าว สักครู่ กลับมาแล้ว เข้าบ้านกันดีกว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่ มันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละเพื่อนไม่ต้องกลัว ในนี้มีหนังสือ ไม่มีอะไรน่าสนใจ ได้ละหนังสือกลับบ้านไปหนึ่งเล่ม อะไรอะ โหจำนวนหนังสือผิดพลาด เราต้องหาหนังสือมาใส่ให้ครบ จ้า โอ้ย เลิกขัดใจเราได้แล้ว นายชื่ออะไร บ๊อบ บ๊อบ เราจะเรียกนายว่าอะไรดี เราจะขอเรียกนายว่าอะไรดี อ่ะ ได้มาแล้ว อันนี้มีกุญแจ ใจอะไรไม่รู้หยิบมาก่อน บ้านใครไม่รู้อ่ะ รื้อให้หมด โอ้ย ตู้เซฟ ถ้าลั่นไม่ดีนี่อาจจะมีลั่นได้เลยอะ ล็อกจ้ะ ไขได้เข้าไปเลยห้องนอนด้วย หนังสือ ปิด เอ้า ปิดไม่ได้ หนังสืออีกแล้ว โอเค ต้องหาให้ครบ4เล่ม ตรงนี้มีนะ เฮ้ย ไขควง เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ เอาล่ะ ยกเข้าบ้านให้หมด เข้าไปห้องครัว ในตู้เย็น โอเค ในตู้เย็นไม่มีหนังสือนะ ถ้าในตู้เย็นมีหนังสือนี่บ้านนี่แปลกๆนะเนี่ย ไม่มีอะไรแปลกๆว่ะ โอเค ปิดคืนเขาไป เขาจะได้ไม่รู้ถึงการมีอยู่ของเรา ถังขยะ I'm not raccoon อ๋อ จะไม่ใช่ raccoon เหรอ เฮ้ย คอม สุดท้ายต้องไปจบด้วย รหัสอีกแล้ว ไปออกห้อง อุ้ยนี่เจอแล้ว ตรงนี้ครบท่านผู้ชมตรงนี้ครบ2 3 4ครบแล้วตรงนี้ครบตรงนี้ครบ หายดีหายดี หายดีหายดี ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ต้องหาอะไรมาตัดแน่ๆเลย รีโมท ใช้กับทีวี ช่อง1 12ช่อง23 Workpoint ไม่มีอะไรให้ดูเลยวะ ปิดเถอะ ตูไหว้ละปิดเถอะ เสียงมันดังแต่เดี๋ยวตำรวจมา ปิด บ้านนี้เป็นของข้าแล้ว ไม่มีแล้ววะ เมื่อกี้ไปห้องไหนนะ นี่เล่นอะไรวะเนี่ย โอ้มีดได้มาแล้ว ได้มีดมาแล้วสามารถเอาไปแกะตรงนี้ได้ท่านผู้ชม ปืดปืดปืดได้หนังสืออีกเล่มแล้วฮะเรียบร้อย ถ้าหาบอกเลยทั้งชาติก็หาไม่เจอหนังสืออะมาซ่อนไว้อะไรไว้ เฮ้ยซ่อนเงินเมีย ใช่ไหมหนังสือเล่มเมื่อกี้คือซ่อนเงินเมีย เดี๋ยว เดี๋ยว น่าอะไรวะ เดี๋ยวดิ หนังสือครบแล้วอะ ต้องทำอะไรได้สักอย่างดิ ใส่หนังสือครบแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งดิ ปรากฏการณ์ธรรมชาติ อ้าวแงะเลย อะไรก็ไม่รู้อะ มาแล้วหลอดไฟ เพื่อไปแงะหลอดไฟเขาทำไม โอ้รหัส วู้ เอาแล้วเอาแล้วรหัส1 2 3 4ปิดไฟเลย <laughs> ฮ่าฮ่า หุ้ยอ้าวได้อ้าวเอาเลยมาให้หมดให้หมดซะ สดชื่น เจ้ามั่ว อ๋อทีวีมันไม่อินดี้นี่เอง ทีวีมันไม่ซัด แล้วเราต้องเปิดช่องอะไร ประมาณนี้ มันยังเหมือนได้ไม่ดีอยู่เลย เอาจ้ะ left right down right ตรงนี้เหรอ left right down แค่เนี้ย อุ้ยแม่งมีปืนด้วย หยิบ ไอ้ ปืน พ่อเกลียดเว็บอ่ะเอ้ยพ่อเกลียดอาวุธ พ่อของฉันเกลียดอาวุธ ทำไมเขาถึงเก็บมัน ทีวีเหรอ 213456 เก็บไป เราลองไปเปิดทีวีกัน อยู่ๆก็ฉลาดขึ้น ไม่หรอก ถ้าไม่มี เอา 21234ว้าว ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย 563 221 คือยังไง 34 อ้าวได้แล้ว มาผ่อนไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยมันว่างเปล่า มันว่างเปล่า มันว่างเปล่าแสดงว่า โอ้ ต้องเรียงอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวขอจดก่อนได้ไหม เพื่อกันลืมกันลืม มาพร้อม 3อ่ะโอเค โอเคฟังสีเขียวอยู่อย่างงี้โอเค ต่อไป โอเค เปิดได้สักทีประตูเองอะ ชันแลงตรงนั้นมีคราบอะไรนะ โอ้มีรูปที่หายไปอีกแล้ว ทำไมมันต้องมีแต่ปริศนาวะ มันล็อก ได้แล้ว เข้าไปเลยนี่ไงรูปยาวๆได้มาแล้ว ดูฟิในนี้หยิบอะไรได้บ้าง อุ้ย อ้าวลงนี่ไงทะลุเลย ต้องวางให้มันไอ้นี่ด้วย อ้าวอยู่ๆก็ฟุกได้ไปเฮ้ย ห้องลับอ่ะท่านผู้ชม โอ้ลงมาเป็นมองไม่เห็นอะไรเลย เปิดไฟโอ้ ผมว่าต้องมีความลับแน่ๆเลย ฆาตกรอาจจะอยู่ดีๆ ปิดน้ำ โอเค ดูสิ19185อันนี้คืออะไร19185นี่คืออะไร เป้าหมายเราคืออะไรกันแน่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูรถก่อน เดี๋ยวรถหาย เป้าหมายของเราคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่อะไรตรงนี้แน่นอน บอกบอกบอกกูเดือกูเดือรัดเจ้านอนนอนสวด อ๋ออะไรวะ โอ้ นี่ไง19185 19 1 8 5อู้ได้มาละกุญแจ ต้องไปไขต้องลงรถอีก มีไหมลงรถ ลงรถไม่มี อ้าวกูขโมยรถใครไปวะ นี่กูได้มานี่กูขโมยรถเขาหรือว่าอะไร ช่างมัน เฮ้ยต่อไปเรามาทำการใหญ่กันครับท่านผู้ชม ปล้นแบงค์แต่ก่อนอื่นเราต้องขอพูด อะไรนิดนึงให้ท่านผู้ชมได้รู้ ว่าสมองเราตอนนี้ปวดป่วยแล้วไม่ไหวแล้ว ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ เจอกัน part หน้าบ๊ายบาย เย้
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new